ผู้สูงอายุมีสิทธิ์กู้เงินได้ถึงคนละ สามหมื่น บาท โดยไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ และมีเวลาผ่อนคืนภายใน สาม ปี เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพนะครับ โดยทางกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ ให้สินเชื่อเงินกู้สำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับ ได้วงเงินสูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของผู้กู้ยืมก็ต้องนำเงินไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพนะครับ ก็คืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สัญชาติไทย ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ มีความสามารถในการประกอบอาชีพ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เป็นคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ มีปัจจัยในการสนับสนุนการประกอบอาชีพ มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ได้ยื่นคำร้องขอกู้ยืม ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ และคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุนะครับ ถ้าท่านมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์นี้ท่านมีสิทธิ์กู้เงินนี้ได้วงเงินสูงสุดก็คือ สามหมื่น บาทสำหรับเป็นทุนในการประกอบอาชีพนะครับ และไม่ต้องเสียดอกเบี้ย มีเวลาผ่อนคืนถึง สาม ปีนะครับ แต่ว่าต้องมีคนค้ำประกันนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของผู้ค้ำประกันก็คือเป็นผู้บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย และมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ สัญชาติไทย มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกับผู้ขอกู้ยืม เป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า เก้าพัน บาท ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุบุคคลอื่น ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสของผู้กู้นะครับ ซึ่งผู้ที่ต้องการจะกู้เงินนะครับ ก็สามารถสมัครได้ทางเว็บของกองทุนผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าไปติดต่อไปสมัครโดยตรงได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดนะครับ หรือว่าจะสอบถามได้ก่อนทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ นี่คือเงินกู้ผู้สูงอายุได้วงเงินสูงสุดถึง สามหมื่น บาท สำหรับนำไปเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพนะครับ มีเวลาผ่อนคืนถึง สาม ปี ไม่เสียดอกเบี้ย ไม่